เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านไฟไหม้ครับ บ้านคุณยาย เสียบอยเป็นไรจมอีกบ่ เดี๋ยวผมขับรถไถนี่ดูก่อน ขับรถไถดูหน่อย
เจตินขับรถไถทีหนึ่งครับ ใส่เกียร์สามอยู่เด้อนั่นน่ะใส่เกียร์สามอยู่ใส่เกียร์สี่เลย
ใส่เกียร์สี่บ่
เออ
โอ้งัดไปบ่
ไหว สี่งัดไปฝั่งนู้นแหละ ช่วยกันครับช่วยกันครับ ต่างคนต่างเหนื่อยแล้วครับ เสียหมาโอ้เสียหมาเสียหมู เสียหมาไม่ยอมช่วยเลย เสียตินครับมันเลงไงแล้วครับ
เดี๋ยวกินน้ำไหม
น้ำอะไร
จะสั่ง
เออ
สิบแก้ว
เออสั่งมาเลย
เอาอะไรบ้าง เจ๊ น้ำปั่นไม่ปั่นเอา พวกชาเขียวอะไร
เดี๋ยวจะติดใจอ่ะ ขับรุ่นนี้แล้วติดใจอ่ะเต้ยขับรุ่นนี้แล้วติดใจแล้วออกมาอีกอ่ะ มันไม่ได้ใส่สปริงกัมมนาไงมันเลยมันหมดเร็วถ้าใส่สปริงกัมมนาเนี่ย นี่ก็ขอบคุณเสียโจ๊กนะครับ ที่ขุดดินให้พวกเรานะครับ แล้วก็รถไถแมคโครสามคันเลยนะครับ ที่เอามาร่วมงานบุญวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยเสียโจ๊ก เอ่อ เจเจวีนะครับ สีไม่งาม อ้าฮ่าฮ่าฮ่า ลูกพี่กับลูกน้องนี่
เป็นไง
ด้านหน้ามันม้วนดินไม่ค่อยดีวะพี่
มันไม่ได้แต่งฐาน ถ้าแต่งฐานเหมือนของตะเหลาอ่ะ ไปอย่างดีเลยดิไม่ม้วนไม่ม้วน ดันยาก เห็นไหมไม่ม้วนเลยมันต้องเอาลงอีกนิดนึงอ่ะพอดีเลยอ่ะ
กินคนน้อยเอามาสิบเดี๋ยวมันก็ไม่พอกันอยู่เดี๋ยวแก้ว กินคนน้อยก็จำผิด
พอพอเต้ยโบกโบกพี่วุฒิไปเลย
ห้า หา กินไหมน้ำ
เอาก็จะกินตัวเนาะ
หรือว่าเสียสละ เดี๋ยวสั่งใหม่ ระหว่างก็มีแต่
ต้องตั้งลงอีก เดิมๆเนาะ เดิมๆ เอาแค่ท่อพักออกแค่นั้นเอง จูน ใส่นั้นได้กำมนาได้อยู่ ใส่กำมนาได้อยู่ ดินด่วนครับ เย็บเย็บเย็บ เย็บ เออเย็บ ได้อีก ไปถอยพุ่งมาพุ่งมา โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อู้ โอ้
ไปหมดเลย
กูเลยอ่ะ ยกเลยยกเลย มันต้องทำที่เกาะแล้วพี่
เออ
มันยาวมันยาว
ให้แกถอยนิดนึงอ่ะดึงออกได้ไหม
ดูอันนี้ด้วยบางคุณพาดเต็มมาอยู่นี่เลยอ่ะ
แรงพูด เอาไงอ่ะ แรงแรงแก้ไขได้
ถอยได้ไหม
ซื้อใหม่เลย
ถอยปุ๊บแล้วก็เทไอ้ดึงกัน
ดึงออกก่อน
ไม่เดินหน้าไปเลย
เหยียบไปเลยบอก
เหยียบไปเลยเดินหน้าไปเลยแล้วก็ดึงออก เดินหน้าไป ถ้ายกแล้วมันจะยากดิ
เป็นไรอ่ะ
บังฝุ่นขาดในโทรศัพท์พี่
ชาร์จแบตแบตหมด เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้อ่ะ
ไอ้มีมีแต่
เรียบร้อยเลยแรงเกินครับ
รออะไร
ขาดฝั่งเดิมบ่ ฮะ
หักเลยอ่ะ
ฝั่งเดิม
งัดทั้งงัด
ดูอะดาวกระเด็นเลยอะ
นี่แหละเขาเรียกว่าทำบุญของแท้
ตอนเดียวนี่คุ้มเลย
โอ้เสียสละช่วยเลยเหรอ
ตอนเดียวนี่คนบุกกันเลยครับ
ฝั่งนี้มันจมไงตัวนี้ก็ขาดถ้ามันถึงนี่ ถ้ามันจมนี่ ฝั่งนู้นมันจม
สายไฟขาดต้นนี่ สายไฟขาดเลย ขาดแล้ว นี่นี่ เอาไกลมาตัดก่อน
มาดอกสายไฟมันอยู่นี่
ใช่ไหม
นี่ นี่สายไฟมันอยู่นี่
ไอ้นี่เดียวเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
ดึงดึงดึงไฟดึงไฟหน่อย
ดึงไฟ
เดี๋ยวดึงไฟหน่อยมันเสียบ
เดินหน้าไปแล้ว
เดินหน้าเลยวะ
เดินหน้าไป ถ้ายกนี่ทับเลยเด้
ฮะ
ถ้ายกเองจะราดไปมันทับไปนู่นเลยเด้ ทับบางฝุ่นน่ะ
เดินเดินหน้าก่อนบอก
หรือว่ายกก่อนแล้วค่อยวาง ยกเอาดินออกก่อนแล้วค่อยวาง <coughs> แล้วค่อยเดินหน้า ยกแล้วก็วางลงอ่ะ <coughs> เอาดินออกครึ่งหนึ่งก่อน ยกมาเลยยกมาเลย อู้ดินเยอะแล้วนี่ไม่ใช่น้อยๆเลย เอาวางวาง วาง เดินหน้าเลยทีนี้
เดินหน้าครับ
มันปูไว้เลยเดี๋ยวนี้ เออมึง
ทีนี้แหละพุ่งมาเลย ขาดแล้วก็พุ่งให้มันเสร็จ
ต้องหาอะไรเกาะ
เสียเลย ฉีก อู้ดินอย่างเยอะเลยอ่ะดูอ่ะเนี่ยแค่ครึ่งเดียวเองเท่ารถเท่ารถเราเลย
เที่ยวแรกเยอะกว่านี้
โอ้ ถอยมานี่ถอยมาเทนี่ ถอยมา เลยเลย หมดรอเลย ฝั่งเดิมครับ ตอนแรกถ้าเทก็ไม่เหยียบหรอกครับมันจม โอ้ เอา
แตกโดนกอกโดนกอก แตกแตก
อะไร
ไว้เก็บไว้แตก
อู้
แตกหนึ่งบาดเจ็บครับงานนี้เจ้ายักษ์
เกาะเมื่อกี้เหรอ
ถอยขึ้น
ตรงนี้นะ
เอ แตกเลย
อ๋อมันเป็นพลาสติกบ่
เจ้าของสายหัวแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ไม่ไหวแล้ว
bye bye ครับคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้า
ไม่เป็นไรแล้วมันแตกสวยอยู่ด้วยล่ะ
เออแล้วมันไม่ได้แตกตรงที่ขี้เละ
อืม
แตกสวยอยู่แตกสวยอยู่ ทีหลังก็แตกให้มันเละกว่านี้
ยินดวนบอกไปแล้ว
จอดจอดแล้ว
ไม่คุ้มแล้วไปแล้ว
จอดแล้ว
พอแล้ว
ทำบุญแต่ไม่ได้บุญ บังฝุ่นขาดเฉยเลย
ไม่เอาเก็บไว้เพื่อเพื่อเอาไประลึก
พอละมั้งนี่
มันยังไม่ได้ระดับ
เอาสูงแค่ไหนนี่ ฮะเอาสูงแค่ไหน อ๋อ
ฝั่งนี้
ตรงนี้ได้แล้วนี่นี่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวผมไปเอาดินมาเทก่อนครับ เดี๋ยวให้เต้ยถ่ายให้แป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะถอยให้ผู้ใหญ่ดูครับ เดี๋ยวจะผมจะถอยให้ผู้ใหญ่ดูนี่นี่นี่ผู้ใหญ่ดูนี่ อันนี้ผู้สาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถอยให้สาวดู
ผู้สาว ขอให้สาวดู
เอาแบบควันดำไปเลยเด้อนะ
เออจัดไป เดี๋ยวมาดูลีลาของรถดั้มสวยๆจารัตครับตอนนี้ให้ช่างเหี่ยวทำทางก่อนนะฮะ มาแล้วครับ เสียตินบอกเดี๋ยวจะถอยโชว์ ส่งไกลๆให้ดูเลย ช่างเหี่ยวเปิดทางครับ เอารอก่อนรอก่อน เดี๋ยวมาดูลีลาของ เสียตินพาซิ่งแปรดแปรดครับ หรือรถดั้มสวยๆจารัต โอ้ พอก่อนพอก่อนเอาดินเข้าก่อน มา มาเลย เสตินบอกจะโชว์ครับเอาให้ควันขโมงไปเลย เอา เอา เอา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  <laughs> ไปหน้าหน่อยไหม ไม่เอาดอกเอาตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวให้รถไถดันเข้าครับเราก็เข้าให้ได้ลึกที่สุด นี่ครับ สูตรการเทสไตล์เสียตินนะครับ รถจะได้ไม่ช้ำ นี่ เทไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับสอยแถมให้ครับ ว้าว ไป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 เออเออเออ อีกนิดอีกนิดอีกนิด แม่ เอาให้ถึงครับ จัดให้ นี่ ส่งถึงเลยครับ ส่งถึงบุงกีแมคโครเลย แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อย อ่ะอยู่กับเซตินกันต่อนะครับ
ไป
<laughs>
เดี๋ยวพาไปที่บ่อกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม